อย่างรอ สวัสดีครับผมก็มีเห็นกันไปบ้างแล้วนะครับกับคลิปของเจ้ารถ xmaxx traxxas คันนี้นะครับ ที่เราได้ไปลองทดสอบอยู่ข้างๆร้านนะครับลองทดสอบกล้องทดสอบอะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าทางร้านทำแบบไหนไปกับมันบ้างนะครับผม ตัวที่เราใช้นะครับก็จะเป็นกล้องอ่าเป็นจอนะครับ ไซส์นี้ น่าจะประมาณห้านิ้วมั้งผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวกล้องนะครับเราจะติดอยู่ตรงด้านหน้านี้นะครับเพื่อที่จะมองเห็นด้านหน้าของตัวรถด้วยเวลาขับนะครับจะได้ง่ายหน่อย กล่องตัวนี้เป็นลูกค้ากำหนดมานะครับใช้ไซส์นี้เราใช้ servo หนึ่งตัวในการเปิดขึ้นเปิดลงนะครับ รีโมทสาม channel channel ที่สามเอาไว้ทำงานเปิดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองคร่าวๆกันนะครับ ผมเปิดนี่ก่อนนะครับ อันดับแรกเราก็เปิด body นะครับ แบตตัวนี้ใช้แปดเซลล์นะครับ xmaxx ตัวนี้ แรงเอาเรื่องครับ โอเค จากนั้นเราก็เปิด ไปเลยนะฮะ ในส่วนของตัวกล้องนะครับจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วก็จะมี อันนี้เป็นสายสำหรับ กล่องนี้นะครับเรา ต่อมาข้างนอกตรงนี้เพื่อที่มันจะได้ใช้งานได้ง่ายๆนะครับ นี่ครับผม สวิตช์ตัวที่เอาไว้ใช้สั่งปิดเปิดนะครับ ส่วนภาพนะครับเดี๋ยวผมเปิดหน้าจอให้ดูสักครู่ครับ อ๋อ ลืม ลืมเสียบปลั๊กขออภัยครับ อ่านี่ครับผม ตัวรถก็ปกตินะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะฮะที่หน้าจอนะครับ เปิดปิดอือฮึ ครับผม กดเดินหน้าถอยหลังอันนี้ได้อยู่แล้วครับผมไม่ได้กดนะครับเพราะว่าโชว์อยู่ข้างบนนี้เดี๋ยวมันจะแรงไปครับ ครับผมตามโจทย์ที่ลูกค้าอยากได้มาเลยครับเราก็ทำให้ได้ อย่างดีครับผม อันนี้ก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับผม และถ้าเกิดมีโปรเจกต์ใหม่ๆครั้งต่อไปก็ฝากอย่าลืมคอยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่า มีคนมาส่งของมาส่งของ ยอดเงินเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบบาทครับผม
อ่า เงินอยู่ในกระป๋องนะ
โอเคเข้าไปได้เลย
ใส่กระป๋องนะครับ
ยอด ขอบคุณนะครับ
อ่ะโอมหยิบของหน่อย โอมหยิบของหน่อย โอเค thank you.